Cherprang TV
สกูตเตอร์มาด้วยมาขี่ข้ามสะพานไปเลยไปเลย วันนี้น้องเฌอปรางจะพาไปดูสวนภูมิรักษ์โอ้โหเสียงสกูตเตอร์ดังมาก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอุโมงค์สไลเดอร์ แล้วก็มีที่ปีนป่ายนี่ดูนะว่าเฌอปรางจะเล่นอะไร ตอนนี้น้องเฌอปรางกำลังปีนขึ้นมาแล้วมันสูงนะโอ้ยตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะสำหรับเด็กที่เล็กๆเนาะ โอ้ โห โอ้โหโอ้ยสูงเกินไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฌอปรางมาที่ไหนคะคุณพ่อ
สวนภูมิรักษ์2
ที่โคราช ที่สวายเลียงใช่ไหมมาเที่ยว นี่มันจะเป็นที่สถานที่ออกกำลังกายกว้างขวางมากนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนี่น้องเฌอปรางก็เอาสกูตเตอร์มาด้วยมาขี่ข้ามสะพานไปเลยไปเลย วันนี้น้องเฌอปรางจะพาไปดูสวนภูมิรักษ์โอ้โหเสียงสกูตเตอร์ดังมาก ไปเลยค่ะคุณผู้ชม นี่จ้า ฝั่งตรงนี้จะเป็นคูน้ำนะคะ แล้วฝั่งข้างๆก็จะเป็นลานถนนให้ออกกำลังกายสำหรับวิ่งเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสนามตะกร้อสนามวอลเลย์มีเยอะแยะเลยน้องเฌอปรางก็ไปตรงนู้นแล้ว ส่วนตรงนู้นก็จะมี สนามเด็กเล่นที่น้องเฌอปรางจะไปเล่นนะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆ แล้วก็คุณผู้ชมไปดูกันเลยไป คนก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจสบายเลยตอนเย็นนี่อากาศร่มรื่นดีมาก นี่ ดูนะ ว้าวตรงนี้ก็เป็นที่นั่งอุ้ย เท่ดีอ่ะโอ้ที่นั่งมุมสวยเหมือนกัน ต้นไม้ร่มรื่นดีมาก โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้เล่นสเก็ตบอร์ดนะ เล่นจักรยานก็จะมีเด็กๆมาเล่นจักรยานตรงนี้ นี่มีน้องๆมาเล่นจักรยานขี่จักรยานเล่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสำหรับเด็กนะ ได้เล่นสเก็ตบอร์ดเล่นสกูตเตอร์กัน เฌอปรางรอแม่ด้วยสิ รอด้วยอุ้ยไม่มีใครรอแม่เลยอะ <laughs> ตรงนี้ฝั่งตรงนี้ก็จะมีที่ออกกำลังกายด้วยนะ แล้วก็สนามเด็กเล่น ว้าว สนามเด็กเล่น อู้เขาทำใหญ่เหมือนกันนะอู้ถ้าทางขาดเยอะแล้วเนี่ยอ้าวจอดรถไว้ตรงนี้เลย <laughs> อ่ะน้องเฌอปรางเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูซิว่ามีอะไรให้เล่นได้บ้าง ดูซิ มีอะไรพอจะเล่นได้บ้างลูก นี่ เด็กๆก็จะชอบตรงนี้เนาะที่มันมีสนามเด็กเล่นนี่ ว้าวตรงนี้ก็จะเป็นมุมอุโมงค์สไลเดอร์แล้วก็มีที่ปีนป่ายนี่ดูนะว่าเฌอปรางจะเล่นอะไร วันนี้ก็มีเด็กๆมาเล่นอยู่ 2-3 คนไม่เยอะ <laughs> นี่เฌอปรางไปแล้ว เฌอปรางก็จะเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมลูก <laughs> โอ้ตรงนี้เป็นยีราฟนี่ถ้ามองไกลๆเป็นยีราฟเออใช่มันเป็นยีราฟอ่ะ แม่หนูจะถอยให้ดูนะ ถอยก็ต้องระวังด้วยนะ <laughs> นี่เอ้ยตรงนี้สวย เออ ฮะ โอ้เขาจะไปลงอุโมงค์ตรงนู้นเหรอ ไหนกล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่าอู้แม่ขึ้นได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย แม่ขึ้นด้วยได้ไหม ผู้ใหญ่ขึ้นได้ไหม ได้ใช่ไหม นี่ตามไปแล้วครับโอ้ บันไดบันไดเล็กจืดจึงเดียวโอ้ยเราใครทำน้ำหกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันลื่นไหมอ่ะ มันลื่นไหม ฮะแม่เอาแม่ไม่กล้า เดี๋ยวให้น้องเขาลงไปก่อนอ่ะ ชะปัง ชะปัง ชะปังเย้ นี่อยู่ข้างบนนี่แม่อยู่ข้างบนนี่ ไหนมีอันนี้ด้วยนะนี่ มีอีกอันนึงนี่โอ้โหอันนี้มันหักโค้งนี่ชะปังปีนขึ้นมาสิ ปีนขึ้นมาเลย เออชะปังปีนขึ้นมาโอ้โห ตอนนี้น้องชะปังกำลังปีนขึ้นมาแล้วโอ้มันสูงนะโอ้ยตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะสำหรับเด็กที่เล็กๆเนาะ โอ้ โห โอ้โหโอ้ยสูงเกินไป โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ให้พ่อจับให้พ่อจับมันข้ามมาข้างนี้ยังไม่ได้หรอกชะปังเล็กเกินไป ปล่อยมือลูกปล่อยมือ ของพี่จะลงอันไหนครับ พี่จะลงไหนครับโอเคไปพี่ข้ามไปเลยหนูพี่เขาลงไปละ ปูด เด้อ ชะปังขึ้นบันไดมาดีกว่าอุ้ยเมื่อกี้ชะปังปีนขึ้นเร็วมากเลยนะพ่อเนาะ โอ้โหไปไหนแล้วนั่น ไปทางไหนแล้ว โอ้โหไปขึ้นบันไดมา <laughs> โผล่ไปตรงไหนอีกโอ้เนี่ยชะปังมาอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหชะปังกำลังปีนป่าย เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่ลงไป เดี๋ยวแม่จะลงสไลเดอร์เลยนะโอเคไหม แม่ลงสไลเดอร์นี้ เดี๋ยวแม่ลงไปแล้วนะ ตอนนี้แม่หนูกำลังจะลงสไลเดอร์โอ้โหแม่ตัวใหญ่นะแม่ลงไม่ได้หรอก <laughs> แม่ตัวใหญ่เกินไป นั่นไงเขาลงไปแล้ว แม่ลงบันไดดีกว่า อาจจะปังลง อาจจะปังลงจะปังขึ้นมาแล้ว จะปังกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ ไปโอ้โหเด็กๆขึ้นมาเยอะแล้วโอ้โหเหมือนแม่จะขวางทาง <laughs> อ่ะปังลงไปแล้ว ตอนนี้แม่หนูก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว อ๋อนี่มีสไลเดอร์อันเล็กด้วยนี่ค่ะ แล้วก็มีที่โหน แล้วก็ที่ปีนป่ายอันนี้น้องเฌอปรางเล่นเลยโอ้โห ปีนเองปีนเองโอ้โหปีนเองโอ้โหไหนสิปีนได้ไหมปีนได้ไหม ไหนลองดูสิ โอ้โห ปีนได้เปล่าอ้าวไม่ปีนเหรอ โอ้โหแม่เรียกว่าจะปีนน่ะ ไม่ปีนแล้วเปลี่ยนใจแล้วไปแล้วไปที่หนึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้วค่ะไม่ปีนแล้วจะมาเล่น เครื่องออกกำลังกาย <laughs> จะมาเล่นเครื่องออกกำลังกายแล้ว อ่ะจะเล่นเครื่องออกกำลังกายอีกเหรอ ฮะ เฌอปราง จะเล่นเครื่องออกกำลังกายเหรอ ฮะ อะไรลูก อู้ตรงนั้นก็มีไงเนี่ยที่นั่นตรงนู้นน่ะปังดูสิ นู่นน่ะ เห็นไหม ไปดูซิไปดูซิ นี่เดี๋ยวน้องเฌอปรางจะไปดู เขาเล่นไต่เชือก ป่ะ ไหนดูซิ เข้าไปดูซิ ไหนนี่ไงไต่เชือกนี่อยู่นี่ นี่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 ไต่เชือก ไปเลย นี่น้องเฌอปรางจะไต่เชือกแล้วนะ ไต่ไม้ถึงแม่นะ โอเคไหม โอ้โหไต่เชือก ไต่เชือก ไต่เชือกไต่ได้หรือเปล่า ดูนะ มันโยกแยกนะ อันนี้มันโยกแยกนะ <laughs> ใช่ไหม โยกยึก โยกอะโยกอะโยกอะโยก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ดูพี่เขาเนี่ยดูพี่เขานี่ปังดู นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนานลงไปแล้ว อ่ะจะไปเล่นอะไรอีกจะไปเล่นอะไรอีก อ่ะน้องเฌอปราง เนี่ยเราก็บอกว่าอย่าไปเล่นสนามเด็กเล่นที่มันอันใหญ่ๆนะพ่อเนาะ <laughs> อันนั้นก็ยังไม่กล้าเล่นอันนี้ก็ยังไม่กล้าเล่น <laughs> อ่ะไปดูซิมีอะไรบ้าง ตรงนี้ โอ้อันนี้เป็นที่แกว่งค่ะ เดี๋ยวคอยดูน้องเฌอปรางเขาจะไปเล่นอะไร อ่ะพ่อเขานำ อ่ะดูสิ อ่ะคนละข้างกับพ่อ คนละข้าง คนละข้าง เออ โอ้โห ขาก็สั้นติดเดียว
แรงแรงเบา
อ่ะสนามเด็กเล่นมีไม่เล่นมาเล่นที่ออกกำลังกาย เหรอ เออ อ๋อหนูจะเล่นให้ครบทุกอันเลยใช่ไหม อันนี้พ่ออันนี้เขาแกว่งได้นะ เนี่ยเขาแกว่งได้นะ แต่ว่าต้องให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะถ้าน้องยังเล็กๆเนาะ เออดูสิหนุนดูพี่เขาแกว่งดิเนี่ย เออ ค่อยๆโยกลูกค่อยๆโยกค่อยๆโยก เออ แต่พี่เขาโตแล้วพี่เขาแกว่งได้จะปังยังเล็กอยู่ <laughs> แขนยังไม่ถึง <laughs> ไปเล่นอันอื่นก็ได้ปะน้องเฌอปรางก็เดินดูทุกอันเลย กำลังตื่นตาเพราะว่าไม่เคยออกมา เล่นแบบนี้ เดี๋ยวให้น้องเฌอปรางไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะคะคุณผู้ชมเฌอปรางมาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกโอเคค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะน้องเฌอปรางขอตัวไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห